ตอนนี้คำหมื่นเริ่มจะปรับตัวกับข้าวเหนียวได้แล้วนะครับผม ไม่กินดินไม่กินรากไม้แล้วนะครับ เพราะว่ามาอยู่นี่2-3 วันแล้วครับ ชินกับข้าวเหนียวแล้วครับ กินทุกวันแล้วก็จะเริ่มชินแล้วครับ มาวันแรกนี้กินข้าวเหนียวเราต้องกินดินเลยนะครับ กินดินกินรากไม้เพื่อจะบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ แต่อันนี้สบายเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยครับ วันนี้มาแอบดูสาวน้อยกลางทุ่งนานะครับผม สาวน้อยหรือว่าสาวบิ๊กนะครับผม บรรจุอย่างเดียวเลยครับผม อยู่กลางท้องทุ่งนาที่ใหญ่กว้างแล้วก็เหมือนช้างเล็กไปเลยนะครับผม ต้นไม้ก็สูงใหญ่ครับ ก็เลยกลายเป็นสาวน้อยแล้วครับผม กินดีมากครับผม ตอฟางข้าวเหนียวนะครับ ตอซังข้าวเหนียวนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นหญ้าเพกนะครับ สงสัยเบื่อแล้วครับ หญ้าเพกกินอยู่ที่สนามบิน กินทุกวันครับ เบื่อ สงสัยเบื่อครับ นี่กินแต่ตอซังข้าวเหนียวเลยครับ เราไปดูเขาใกล้ๆครับ เวลาพักผ่อนของเขานะครับผม นี่มาแอบดูครับ เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่กินเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาจะติดคนนะครับ ติดควานนะครับผม เพราะว่าไม่มีเพื่อนครับ เขาก็ต้องเอาคน เอาควานเป็นเพื่อนนะครับ เป็นที่พึ่งครับ อยู่กลางวันนี้ถ้าผูกมัดไว้ใกล้ๆ อยู่ใกล้คนนี้ ไม่เป็นอันกินหญ้าเลยนะครับผม มายืนเฝ้าทั้งวันครับ ถ้ายืนเฝ้ารถเฝ้าคนทั้งวันครับ ถ้าไม่เห็นคนก็จะยืนเฝ้ารถอยู่อย่างนั้นแหละครับผม เพราะว่าเขาไม่มีเพื่อนครับ ก็ต้องอาศัยคนและรถนะครับ มาแบบนี้เขาจะติดรถมากครับผม เพราะเขาไม่อยากเดินนะครับ เคยมีครั้งหนึ่งนะครับที่เอารถไปเติมน้ำมัน แต่ว่าให้คำหมื่นเขาเดินไปรอนะครับ พอดีเดินไปเดินมาร้องหาเลยนะครับ ร้องหารถนะครับผม ลองหารถ บางครั้งก็เหมือนเด็กนะครับผม บางครั้งก็เหมือนผู้ใหญ่ครับ ก็มีมุมแบบว่านิ่งๆบ้างครับ แล้วก็มุมแบบเด็กๆบ้างครับ สำหรับคำหมื่นนี้มีหลายรสชาติเลยครับ สำหรับที่พี่ๆ FC ติดตามนะครับผม จะเห็นว่าคำหมื่นนี้จะมีหลายรสชาติมากครับ เดี๋ยวก็นิ่ง เดี๋ยวก็เหงา เดี๋ยวก็ร่าเริง ควาญเอ็กซ์จนอ่านใจไม่ออกเลยครับว่าวันนี้จะเจอสถานการณ์แบบไหนครับ บางวันก็พาวิ่ง บางวันก็เดินแบบช้างซึมช้างเหงาครับ บางวันนี้เห็นเพื่อนเห็นอะไรไม่ได้เลย วิ่งหาอย่างเดียวครับ ตอซังที่ช้างกินดีนี่ก็คือตอซังที่เขาเรียกว่าข้าวตายพายนะครับผม ข้าวตายพายก็คือข้าวตายยืนต้นที่ไม่ได้ออกรวงนะครับ ช้างจะกินดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับ คำหมื่นเขาจะหาแต่ต้นที่ตายพายเลยนะครับ ผมพาไปดูครับว่าเป็นยังไงครับ ต้นข้าวตายพายนะครับ พี่ๆ FC หลายท่านก็ยังไม่เคยเห็นนะครับผม เริ่มรู้แล้วครับว่าเรามาใกล้ๆครับ นั่นไง ดูครับ ดูงวงเขาสัมผัสหาครับ ฉลาดมากครับ ตรงไหนที่เกี่ยวแล้วจะไม่กินนะครับ จะหาตรงที่ตายพายนะครับผม ดูเหมือนจะอร่อยนะครับผม กินไม่สนใจเลยครับ วันนี้ก็กินน้ำมาจากหมู่บ้านนะครับผม ก่อนที่เราจะพักนะครับ เราก็พาคำหมื่นเข้าบ้านช่วง 6 โมงเช้าครับ 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าครับ ก็พักเลยครับ พักยาวจนถึง 4 โมงเย็นเลยครับผม จน 4 โมงเย็น 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นก็พาน้องเข้าบ้านอีกรอบหนึ่งครับ แค่นั้นก็จบครับ ทำงานวันละเช้านี่ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ช่วงเย็นก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ไม่เยอะครับ แล้วก็ไม่ได้ ช่วงนี้จะไม่ได้ค่อยได้ใส่แยงใส่ที่นั่งให้เด็กนั่งนะครับ เพราะว่าทำทุกอย่างเพื่อให้เขาสบายครับ ไม่หนักครับ เราจะไม่ใช้งานเขาหนักครับ ให้เขาเดินกินอาหารแล้วก็เดินลอดท้องช้างอย่างเดียวนะครับผม เริ่มจะมาหาคนแล้วนะครับผมได้ยินเสียงแล้ว เดินหาแต่ต้นตายพายนะครับผม ฉลาดมากๆ อยู่ที่ไหนก็ได้ครับเหมือนพี่ FC บอกครับ ขอแค่มีน้ำกับมี หญ้าเยอะๆครับเจอยู่ได้ครับ ช่วงนี้จะติด คนมากๆครับ เวลานอนนี้ก็ถ้านอนอยู่ ใกล้ๆเต็นท์ ควานนี้จะหลับเร็วเป็นพิเศษนะครับผม แต่ถ้าวันไหนอยู่ห่างๆจากคนนี้จะ หลับช้าครับไม่เหมือนอยู่บ้านครับ อยู่บ้านนี้ถ้าอยู่ใกล้คนจะไม่ค่อยนอนนะครับ แต่ว่ามาอยู่ที่นี่เขา รู้สึกว่าเขาจะรู้ว่า ต่างถิ่นนะครับ จะเอาคนเอาควานเป็น เพื่อนนะครับ สงสัยร้อนแล้วครับเข้าร่มแล้วครับผม เข้าร่มแล้ว เข้ามาพักร่มนะครับผม กินสักพักแล้วก็จะมายืน ง่วงครับมายืนหลับครับ หลังจากกินอิ่มท้องก็จะมายืน ที่ร่มแล้วก็ยืนหลับยืน ไม่นอนนะครับผม เพราะว่าเป็นช้างโตแล้วจะไม่นอนกลางวันนะครับ มีหญ้ามีอาหาร เยอะเลยครับผม แล้วแต่ชอบแล้วแต่จะ กินเลยนะครับ ไม่ได้จำกัดอาหารด้วยครับผม ตอนนี้คำหมื่นเริ่มจะปรับตัวกับข้าวเหนียวได้แล้วนะครับผม ไม่กินดินไม่กินรากไม้แล้วนะครับเพราะว่ามาอยู่นี่ 2-3 วันแล้วครับ ชินกับข้าวเหนียวแล้วครับกินทุกวันแล้วก็จะเริ่ม ชินแล้วครับ มาวันแรกนี้กินข้าว เหนียวเราต้องกินดินเลยนะครับ กินดินกินรากไม้เพื่อจะ บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ แต่อันนี้สบายเลยนะครับ มีเท่าไหร่ ไม่มีวางแล้วครับผม มาวันแรกรู้สึกว่า จะวางข้าวเหนียวนะครับแต่มาวัน พักหลังๆนี้ไม่มีวางครับ มีเท่าไหร่ จัดให้เรียบเลยนะครับ ดูเหมือนก็จะฟังเราพูดนะครับ ผูกพันกันมากครับผมคำหมื่นกับผม บางทีก็อยากแกล้งบางทีก็ อยากแกล้งควานนะครับผม อย่างเช่นว่า เวลาเจอน้ำเนี่ยอยู่กับน้ำเนี่ยจะแกล้งประจำเลยครับผม จะแกล้งให้หล่นจากหลังนะครับผมเพื่อจะให้เล่น คนเดียวอย่างอิสระครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม ที่เข้ามารับชมคลิป ที่เข้ามาให้กำลังใจ คอมเมนต์ให้กำลังใจเสมอมานะครับผม ขอบคุณ ขอบคุณจากใจเลยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากช่อง พัง คำหมื่น นะครับ ฝากช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่อง พัง คำหมื่น ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ